นี่ฮะผมมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server ห้าสามศูนย์ครับครับตอนนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วครับกับเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์ครับที่ผมเล่นมาทั้งหมดเจ็ดวันนะก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะก็เรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะแยะนะเรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ผมเล่นแล้วแบบรี ไอ ดี นะแบบว่าไปซื้อ ไอ ดี มาแล้วก็มานั่งเปิดกาชาเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่แบบรู้สึกว่าน่าจะดีสุดตั้งแต่ที่เล่นมาของปีนี้ของต้นปีเนี้ยที่เล่นมานะก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย ไอ ดี ไหนจะสวยเท่าประมาณนี้เรียกว่าได้ทั้งทั้งปีศาจนะทั้งสองตัวละครที่แบบว่าตัวละคร meta ก็เรียกว่า กึ่งกึ่ง meta อยู่นะก็เป็นอย่างโกเจสึกับโจซีนะครับอืมประมาณนี้เนาะ ครับมาเข้าสู่เรื่องของอันดับกันเลยเนาะ อันดับครับปัจจุบันอยู่ครับอยู่ที่สามร้อยสิบหกครับก็พลังปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับตัวละครสุดแกร่งครับปัจจุบันอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับก็ยังเป็นโกเจสึอยู่ครับพลังปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับกิลครับก็อยู่ที่สิบสามเนาะ ก็วันนี้ถามว่า พัฒนาอะไรดีมากกว่านี้ก็เรียกว่าไม่ได้พัฒนาอะไรดีมากครับเน้นแค่อัพแค่โซนิกแล้วก็เพิ่มเลเวลมาที่สี่สิบหกนะก็เรียกว่าถามว่าช้าไหมผมก็เรียกว่าอยู่ในค่อนข้างที่แบบอืมมันก็อาจจะตามหลังคนอื่นมากเพราะว่าตามจริงวันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบแปดถึงห้าสิบเนาะก็เรียกว่าผมก็พยายามสุดความสามารถแล้วเนาะจริงวันนี้ อืม ส่วนในการทีมก็ยังเหมือนเดิมอย่างปกติอยู่นะครับก็ยังเหมือนเมื่อวานที่ได้ตัวละครอย่างโซนิกมาก็เรียกว่าอัพขั้นอัพนู่นนิดหน่อยมากันเนาะครับอืมโดยประมาณเนาะ ส่วนของฟาร์มอะไรต่างๆหรือว่ากระป๋องเนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มนิดนึงเนาะไม่ได้จับซื้ออะไรมากก็คือใช้เพชรแค่ซื้อแบบปะปลายนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอีกวันหนึ่งของการลาประลองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าจะขึ้น rank Gold กันเรียบร้อยแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมก็อันดับของลานประลองเนี่ยก็อยู่ประมาณที่ห้าร้อยสี่สิบสามเนาะก็คงจะดันได้อีกนะเพราะพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ผมก็ดันจนสุดความสามารถแล้วเรียกว่าเหลืออีกอันหนึ่งก็จะได้เศษในส่วนอ่าสากลมาแล้วครับ นี่เนาะ ได้มาโอเค แล้วก็จนถึงประมาณเวลสี่สิบหกเนี่ยก็จะเปิดศูนย์ฝึกอ่าฝึกฝนมาครับก็สามารถอัพพลังได้นะเอาจริงเนี่ยถ้าอัพน่าจะมีพลังขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วลองอัพดู โอเคโกไม่พอ <laughs> อ่าตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคโกไม่พอไม่เป็นไร ก็จะแบบนี้เพิ่มมาแล้วก็ท้าสู้นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะอืม ก็ยังผมยังฟาร์มเศษชิ้นส่วนของโซนิกอยู่นะก็เรียกว่าถ้าเป็น ไอ ดีเนี่ยแนะนำว่าให้ปั้นโซนิกขึ้นห้าดาวน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะเพราะว่าเราไม่มีตัวละครอย่างเจ้าฟูบุกิที่ซื้อมาหรือว่าในทำการหามาแล้วกันนะครับส่วนการด่านเนี่ยก็เรียกว่า เท่าเดิมปกติก็มีการเสริมขึ้นมานิดหน่อยก็เล่นผ่านด่านเจ้าโกดังเท่านั้นครับ โกดังเก่าเนาะประมาณนี้เนาะ ท้าสู้ราชาวันนี้ก็เป็นอ่า อ่า ราชาน่านฟ้านะครับอืมก็เรียบร้อยแล้วถึง เวลหกนะครับ ก็ต้องเราเวลห้าสิบไป ส่วนในการซื้อเพชรเนี่ยผมก็เรียกว่าช่วงนี้ผมก็อาจจะซื้อเหมือนเดิมมาอยู่ที่ขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแล้วก็ซื้อกระป๋องที่หนึ่งร้อยแต่ก็วันนี้ก็ผมก็ได้ซื้ออ่าตัวทำเพิ่มอีกสิบใบแล้วกันครับ ก็จะรวมๆอยู่ที่อ่ายี่สิบหกใบเราก็ซื้อได้อีกสิบใบนะก็มีเพชรอยู่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เราก็สามารถอ่าเล่นต่อได้เรื่อยๆเนาะเอาจริงสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ อ่าแป๊บนึงนะเหมือนจะลืมซื้อโกใช่ไหม อ่าซื้อไปแล้ว ก็วันที่เจ็ดก็เราจะได้ตัวละครอย่างโบรอนนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ถามเล่นแล้วเล่นได้ไหมผมก็พอเล่นได้ในการตีบอสตีทั่วไปอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นเรา ใช้ตัวนิกแทนก็ได้หรือว่าเป็นบอสสองตัวอ่าเป็นตัวตีบอสได้ในอีกตัวละครหนึ่งที่เราอาจจะปั้นขึ้นมานะครับอืม ส่วนท้ายคลิปก็เหมือนเดิมอาจจะมีงานตีทุกคนนิดนึงเนาะอ่ะมา หาเพื่อนสุดแกร่งเหมือนเดิมเนาะ อ่าจะเป็นคนคนเดิมก็ได้เนาะ มิสเตอร์เจมส์ใช่ไหมอ่ะขออนุญาตนะครับ อืม พลังอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นแล้วก็เรียกมากกว่าผมประมาณเกือบ ห้า ห้าหมื่นได้นะครับโอเคขออนุญาตนะ โอเคมา ก็น่าจะเปิดเรื่องสนิทฝั่งเขาเหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่า speed ฝั่งคุณมิสเกมนี่ก็เรียกว่า น่าจะมากกว่าผมแล้วกันนะครับอืมเปิดไปครับอย่างโซนิกเนาะ เจ้าหน้ากากหวานก็ลงไปเนาะก็ในฝั่งเราครับสับหน้ากากหวานเขาเหมือนกันครับ อืมแล้วก็เกรบัสครับอืมเรียบร้อยติดฐานะไปเนาะ ก็ซัมบี้แมนอ่ะก็ได้ลูกไฟมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็น่าจะให้เจ้าอ่าอาชูราคาโตะเนาะ สำหรับทีมเขาเนาะก็เรียกว่าทีมเขาเนี่ย โอ พี มากจริงๆอะตอนนี้เหมือนน่าจะปรับเปลี่ยนเรื่องของ speed ตัวละครเรียบร้อยเนาะ ชูราคาโตะครับอืม ระเบิดไปครับเราสะท้อนมาอืม ติดสกิงตีธรรมดาไหมครับ แล้วก็โกยิสึฟาดธรรมดาไป ชิบ เจนอสครับอ่าโจซีผมล่วงมาแล้ว <laughs> ก็มาโซนิกของฝั่งเขาสับอย่างจีนอของเรานะอืมเรียบร้อยลงไป คือฝั่งเราจากพับอ่าโกลิบัสนะครับอืม ซอมบี้แมน อืมเรียบร้อย อาชราคาปโตะ น่าจะแพ้เหมือนเดิมตาม step เนาะก็คือเรื่องของ speed เนี่ยคือเรื่องสำคัญมากของการเปิดเล่นโซนิกเนาะก็เรียกว่าโซนิกควรแนะนำว่าให้หา speed ให้มากที่สุดนะสำหรับในทีมมาเรานะครับ ครับสำหรับในคลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ส่วนของเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์เนี่ยผมก็คงจะจบซีรีส์เจ็ดวันอยู่ประมาณเท่านี้ครับสำหรับ ไอ ดี เนี่ยอ่าตามจริงผมก็ไม่อยากจะอ่ายังไงดีอืมในเชิงประมาณว่าผมก็อยากจะเล่นต่อแหละแต่ผมแค่รู้สึกว่าเออผมจะหาความท้าทายใหม่ทุกๆอาทิตย์นะผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ ดี เนี่ยอ่าจำเป็นอาจต้องขายนะใครสนใจอยากจะซื้อต่อผมก็สามารถอ่า ทักเฟซมาส่วนตัวนะผมก็ขายอยู่แค่หนึ่งร้อยบาทก็พอนะครับก็สามารถลดหย่อนกันได้ตามราคาที่โอเคเราพอประมาณแล้วครับก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับซีรีส์เซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะครับกับซีรีส์ที่ครบรอบเจ็ดวันพอดีเนาะก็ยังไงอ่า การสอนเล่นยังไงของผมหรือว่าการพูดอะไรของผมอะไรไงผมก็ขอโทษอภัยด้วยนะครับหรือว่าใครอยากพูดและรูปแบบข้อมูลหรือว่าจะพูดคุยเรื่องของการซื้อขายก็สามารถพูดในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับแต่ก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพแบบนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ